อันนี้ชัวร์วาร์ปนี่เบียร์หรืออะไร
เป็นเหล้าครับ
อ๋อเป็นเหล้าเลยฮะอันนี้เป็นเหล้าของประเทศไหนพี่หรือว่า
ผมผลิตเองฮะโรงงานผม
ครับอันนี้เป็นพี่นะครับนี่ชีวาวามนะครับตัวแทนมาแล้วส่งตัวแทนมา โรงงานนี้อยู่ที่ไหนพี่
อยู่สมุทรสาคร
สมุทรสาคร เป็นคนชอบกินเหล้าก็เลยทำเหล้าหรือว่าทำเหล้ามาตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว
คือเดี๋ยว เคยไปเที่ยวแถวถนนพระอาทิตย์ไหม
เคยพี่
รวยลินกลิ่นชีวานี่รู้จักไหม
อ๋อ
ผมเป็นเจ้าของร้านรวยลินกลิ่นชีวา
อ๋อ
แล้วตอนนี้รวยลินผลิตเหล้าเองไงก็คือตั้งเหล้าของเราเอง
อ๋อ ครับผม
นั่นแหละ
นี่นะครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อชีวาเนี่ยครับทำเหล้าชื่อตัวเองเนี่ย
อ๋อชื่อ อ๋อชื่อชีวานนะครับนี่ก็เลยทำเหล้าตัวเองเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับวันนี้เพื่อนๆสนใจก็มาชิมกันได้
<laughs>
นี่ก็เดินสายไปทั่วเลยใช่ไหมพี่
ครับครับ ก็ไปตามแบบบางทีเราก็ถือว่ามาเที่ยวด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เฮ้ยยังวัยรุ่นอยู่อยู่แล้ว
<laughs>